ด้านหน้าเรานี่ก็คือซอยศรีนครินทร์ 51 นะ นี่ป้ายตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ ซอยนี้ก็จะอยู่ข้างๆห้างซีคอนสแควร์นี่เอง ตามทางที่เข้าไปนี่จะมีร้านนั่งชิลเรียงกันอยู่ยาวไปถึงด้านในมากมายหลายร้านเลยนะ ส่วนรายละเอียดสถานที่ตั้งเวลาเปิดปิดหรือว่าการเดินทางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็หาอ่านดูกันได้ ก็มาจอดรถตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นที่จอดรถอีกแล้ว จัดบ่อยมาก เข้าไปดูกันเลย ยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีทุกคน
สวัสดีด้วยดีด้วยดีด้วย
นี่ ที่นี่ก็ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นี่ มาอัปเดตให้ดูปี 2023 ไปกันเลย เข้าทางเดิม
ทางเข้าทางเดียว
เสื้อผ้า มีหลายทางไงแต่เราชอบมาเข้าทางนี้เพราะเราจอดรถตรงนี้ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เอ้ย ตัวอะไรวะ หมีเหรอ
นี่สีดำ
เอ้ย นี่250มีบรรยากาศ หาอะไรกินดีกว่า หิว นี่ร้านทำเล็บ กี่เพ้าก็มีนะ นี่ข้างในเต็มเลย 250 เรืองแสง
เนี่ย
เดรส เงียบไปเยอะเลย ร้านขนมจีน โคตรเล้ง <laughs>
โคตรเล้ง
มันก็ตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ร้านนั่งชิลเยอะแยะมากมายหลายร้านเนอะ นี่ มืดๆหน่อยคนน่าจะเยอะ ฝั่งนู้นเปิดใหม่เต็มเลยนู่น ซูมให้ดูนะ นี่ ประมาณร้านอาหารแล้วเนอะ เขาเปิดเพลงกันดูเหมือนจะแบบชิลๆ อีสาน อาหารอีสาน มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำนิดนึง แล้วเข้าไปดูกันต่อ ตรงนี้ของกินเยอะแยะเลยนะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ชาบู หมูกระทะ แจ่วฮ้อน คนติดเนื้อก็น่าจะเป็นเมนูเกี่ยวกับเนื้อ มีบัลลังก์ปูม้า มีร้านยำด้วย ตรงนู้นรู้สึกเป็นกุ้งถัง
โอ้ยร้านไหนที่เราเคยมานั่งกินกุ้งถัง
ตรงนู้นไง อันนี้สเต็ก นี่ ร้านกุ้งถังที่เราเคยมากินอยู่ตรงนี้ นี่ ใช่
จำว่าได้
ใช่
นานมากเลย
ตรงนี้กะเพราถาด มาดูตรงนี้ ดูของกินก่อน หิวยัง
นิดหน่อย
ปลาเผา199
ใส่แล้ว
น่ากินอยู่นะ เนยกรอบ เดินดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยซื้อของกลับบ้านกัน
นี่ไงเดี๋ยวซื้อแบบนี้
ไหน เนยกรอบเหรอ เฮ้ยมันเผา กินไหม กินกุ้งไหม นี่ปลาเผา กะเพราถาดด้วย วันนี้โล่งเนาะวันธรรมดา ข้าวขาหมู เล้งแซ่บ
อร่อยเลย
คืออะไรวะ ไก่ย่าง
ย่าง
นี่
เออ
ตัวอย่างอาหาร
มีตัวอย่างด้วย
<laughs>
ตัวอย่างจริงๆด้วยนะเนี่ย
ให้ซี่โครง มีเคบับด้วย ชิ้นทอด เคบับ ต้มแซ่บ ไข่หมึก ยำหอยนางรมยำหอยแครง
อะไร
ยำหอย
ยำหอยนางรมเออ น่ากิน
โห น้ำนี้สวย มีหอยกุ้ง ตรงนี้คือฟู้ดแคมป์เขาจัดร้านสวยเนาะ
ขายพวกอะไร
อาหารต่างๆนานาก็มีเมนูนะ
อ๋อ
กะเพราถาดซี่โครงย่าง ข้างในก็มีร้านอีกเนี่ย ไปทางนี้ต่อ ดูช่องนี้ต่อ ทุเรียนทอดป่ะ ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด
ถูกเท่าไหร่วะ
ที่นี่ต้องมีถั่วทอดแน่
กูก็จะซื้อ
ใต้บอกก็เยอะ
หมู ยำ นี่มีกั้งมีแมงดาทะเล
เออกั้งไม่เคยกิน
อย่าไปกิน
รสชาติมันก็เหมือนกุ้ง
ไม่เคยก็อย่าไปกินเลย <laughs> เดี๋ยวติดใจ ไอ้ ยำขนมจีน ยากิโซบะ ต็อกโบกี เกาหลี ข้าวไข่เจียว กะเพรา หมูปลาร้า
มันมีร้านไทยกับข้าวด้วย
ไหน อ๋อร้านกะเพราไง เฮ้ย ซูชิ น่ากิน
โอ้ อยากกินยำ
หอยกุ้ง ตัวใหญ่มาก ทาโกะ หมึกย่าง
อืม
ไข่หมึก80 บาท ไข่หมึกไม้ละ80
เบลเลอร์เบลล่า
เยาวราชไม้ละ100
ใช่เหรอ
เอาไหม
ไข่หมึกกระดอง
ย่างนานปะวะ
หน่อไม้เหรอที่เราไป
เออ น่ากิน ไก่เกาหลี ซูชิอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ปูแกะ ใช่ป่ะ
เออ
เออ
เหมือนกันเชียงปูอ่ะ
อะฮะ
เหมือนกันเชียงมันอ่ะ
อ๋อ
กล้ามมัน
ตาม
คางกุ้ง อาลัว
นี่จ้ะ
ยาวใหญ่ยาวใหญ่ เอแคร์ไหม เอาไหม ปังนึ่งปังนึ่ง น่าสน
กลับไปดู
เออ มะม่วงน้ำปลาหวาน ร้านใหญ่มากดูดิ3 ชุด 100ชุดละ40
อืม
น่ากิน แดกยับบุฟเฟ่29 เอ้ย229 บาท ตรงนี้มีจิ้มจุ่มอาหารอีสานปลาเผา ร้านนี้มีชั้น2แหละเคบับ ประมาณนี้ เข้าไปดูด้านในกัน
ไป ซ้ายซ้ายตี
ตรงนี้ที่ประจำ นี่ รถเก่ารถโบราณเต็มเลย ข้างใน รถโบราณเต็มเลยอ่ะ
ถ่ายรูปได้ดิ
เออ มาที่นี่ต้องได้รูป
สวยด้วย
สวยมากเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
สวย
เข้าไหม ไม่เข้า
อืม
ไม่มีหมานอนเฝ้าหน้าบ้าน
โอ้ย ตัวเบลอ
<laughs>
ภาพหน้าปก
ไม่ใช่
เฮ้ยหมี
เครื่องบิน เฮ้ยต้นคริสต์มาสยังอยู่เลย รถบ้านสวยมากเลยอ่ะ บรรยากาศนี่ตรงนี้ เขาเป็นจุดถ่ายรูปเลยนะ จุดเช็คอิน นี่
เขาไปดูดิ
เข้าเหรอ ของเก่า
ดูสักแป๊บหนึ่ง
ของเก่าของวินเทจ
โทรศัพท์ตู้โทรได้ไปเลย
บ้าบอ
จ้าเอ๋
เข้าไปดูนิดนึงนะ ไม่ดูเยอะ <laughs> โอ้โห สุดอะ เนี่ยปั๊มน้ำมัน ของเก่าทั้งนั้นเลย มอไซค์ก็มี มีตะเกียง
โอ้ย
สุดมาก
กระจกนี้น่ากลัวจริง
นึก นี่อะไรอ่ะ ตู้เพลงเหรอ
ไม่รู้ตู้เพลงมั้ง
เออ สวยเนาะ ที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้
มันเป็น เนาะเป็นเหมือนแบบให้เข้าไปดูเฉยๆ
เออ
ไม่ใช่แบบไปขายของ
เหมือนพิพิธภัณฑ์ ข้างในนั้นก็ยาวเข้าไปอีก วินเทจเต็มเลยสวย
เข้าไปถ่ายก็ได้
เข้าได้อย่าขโมยของเขาแล้วกัน
อ้าว
<laughs>
เฮ้ย
รถ
ฟูด
ไอ้นี่ น่ารัก
มีรถลาน
ของ
เฮ้ย
นุ้ย
น่ากลัว
เออ ว่าสวยก็สวยจะว่าน่ากลัวก็น่ากลัว โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ นี่ เสื้อผ้ามือสองวินเทจ เสื้อวินเทจสวย แผ่นเสียง
แต่ถ้าเยอรมันเราจะมาจากสายโคโค่ทั้งหมดเลย
มีแผ่นเสียงด้วย
อืม
แต่ละร้านเนอะ
อืม
สุดยอดเลย
ซื้อไปประดับห้องเนาะเจ๋งเนาะ
เนอะ บรรยากาศ สวยเนาะเป็นตลาดที่สวยมากอะ
อืม
วินเทจมาก นี่มีของเล่นด้วย นี่ร้านของเล่นเอ้ย โมเดลเยอะแยะ โจ๊กเกอร์นี่
วิน
ร้านวินเทจเยอะมาก เนี่ยของเก่าเนี่ยดูดีๆนะถ้าดูเป็นก็ได้ของดีนะ
อืม
แต่สำหรับเราคือดูไม่เป็น <laughs> เออเนาะ
ดูไม่เป็น
น่ารื้อเหมือนกันเนาะ ไปทางนู้น ตุ๊กตา น่ารักน่ารัก
ตุ๊กตาแปลก
มีรองเท้ามือสองเต็มเลย ดูไหม
ๆอืม
นิวบาลานซ์ ไนกี้ก็มี เพียบเลย
บอสตัน
Air Force One
ได้ใส่คู่กันถ้าเอาสีแดงไม่ได้ใส่คู่กัน
คู่เล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม นี่สวย สีนี้สวย เนอะ
เยอะ เต็มเลย
อยากได้สีดำอีกสักคู่ สีดำ ที่มีอยู่
ฝั่งนี้ดูเหมือนคู่เล็กๆนะ
อืม
ถามราคาได้ ชอบคู่ไหนก็ถาม
มันถูก
ขาวดำสวย
อืม
ข้างในก็มี เยอะมากเลยร้านนี้
เข้าไปดู
ดูเสื้อผ้ากันหน่อยหนึ่ง เสื้อผ้าเด็ก วันนี้วันธรรมดาแล้วคนก็จะไม่ค่อยเยอะ
คราวที่แล้วเรามาวันเสาร์
ส่วนใหญ่จะมาวันเสาร์อาทิตย์
อืม
ก็จะเบียดเบียด เสื้อผ้า
เฮ้ยเสื้อสวยเนี่ยตัวร้อยเหรอ ถามจริง
ใช่อันนี้ผ้าเงาไหม ดูไหม ไม่ดูผ่าน
ดู เออเยอะหน่อย
กางเกง100เดียว เคส60 บาท นี่ก็ยืด อันนี้150
เสื้อแขนยาว เออ
140
นี่ oversize
ใช่ร้านที่เคยซื้อไหม
เออ ไม่ใช่
ไม่อยู่ตรงนู้นเนอะ
อยู่แถวนี้เนี่ย
มีเดรส
มีเดทเหรอ
เดรสด้วยสวยๆ ไง198 200มีทอน <laughs> เสื้อเชิ้ตสวยอ่ะ สวยอ่ะ เจออีกแล้ว คอนแทคเลนส์ กระเป๋า
อ๋อสวย เตียงช้างก็มีนะ
แดงๆมาแล้วแดงๆสีแดง
อืม ติดโครงไว้เลย
ผ้าบาง
อืม ร้านยืดตรงนั้นหรือเปล่าที่เคยซื้อ
เอออยู่แถวๆนี้แหละ ซื้ออีกไง
สีมันขึ้นเร็วอ่ะ
ไอ้ นู่นตรงนู้นก็มี นี่ก็เยอะนะก็ยืด มีหมวกนะคะ นี่ของน้องหมาน้องแมว <laughs> นี่ร้านกางเกงยีน ของเยอะ นี่แหละ เต็มเลย เกง รองเท้า เดินทะลุมาของกินอีกแล้ว
ไม่ต่างจากที่กูมีเลย
<laughs>
อืม
เฮ้ยนี่ หมวก
อะไรอ่ะ
เจอหมวก
อืม
เอาไหม
กินนี่ก็ดีนะ
กินตรงไหนอ่ะ
หาย่างกิน
เออ
นี่จะเป็นร้านข้าวก็ได้
กินตรงไหนอ่ะ
ที่นั่งกินเขามีตรงไหนบ้างครับ
ที่นั่งกินมีอยู่ตรงนู้นครับ ตรงข้างๆร้านขนมครกใบเตยจะมี
อ๋อ
เอาแบบนี้ก็ได้นะ
เอาแบบนี้ดีกว่า
นั่งเลยดีครับ มีปลากุ้งรวมปลาหมึกปูม้าแมงดาครับ
เอา รวมก็ได้ค่ะหนึ่งเอาสองเลยรวม
เอารวม รวมสอง
ทำไมป้ายเหมือนที่เลียบด่วนเลยล่ะ
ร้านข้าวปะอาที่เรียบด่วนร้านที่สาม
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่งไปกินที่เลียบด่วนมา
เป็นไงครับถูกปากไหม
<laughs> อร่อยยอด น่ากิน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ไปทางโน้น คนเยอะแล้ว คนเริ่มเยอะแล้ว นั่งได้ นี่ไง ยำอะไรเอายำ เอาอะไรยำหอยนางรมหนึ่ง นั่งได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ อะไรอีก
อันนี้คืออะไรอ่ะยำหอยแครง
ยำหอยแครงเอาไหม
เอาด้วยปะ
หอยแครง
เอาสองยำเลย
ยำหอยแครงด้วยนะหนึ่ง เดี๋ยวหาที่นั่งกินกัน ก็หาที่นั่งเนอะก็สั่งยำมากินด้วยยำหอยแครงหนึ่งยำหอยนางรมหนึ่งมากินกับนี่ ข้าวหมกย่าง น่ากินมาก มาแล้วยำของเรา อันนี้เป็นยำหอยแครง อันนี้หอยนางรม วิลูกแม่
โอ้
เดี๋ยวขอจัดการกับอีพวกนี้ก่อน แล้วค่อยไปเดินซื้อของกินกลับบ้านกัน ซื้อหมูปลาร้าไปกินดีกว่า15 15 4อันนี้5ไม้ข้าวเหนียว1ซื้อหมูย่างหมูปลาร้าไปกิน
ราดน้ำจิ้มไหมครับมีปลาร้ามีน้ำตกครับ
แยกได้ไหมครับ
แยกเป็นปลาร้าหรือว่าตกครับ
เอาปลาร้าก็ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ ขึ้นค่ะ ไหนดูซิซื้อไปกี่ชุด
ชุดเดียว
40 บาท
พูดนะครับ
3 ชุด100น่ากิน กินไม่ค่อยเก่งกันเลยเนาะ
กินนิดกินหน่อยก็
อุ้ย ขนมปังเนยอีกแล้วน่ากิน เท่าไหร่60อันนี้น่ากิน
ว่า
กลัวอ้วน เราไม่มีมือแล้วนะ
ดูสภาพ
เอาไหมเนี่ย เอาไหม ไปต่อ เนยกรอบ
เอาไปสักกระปุกนะ
กลัวอ้วน <laughs> ไม่เคยกินไง
เนยเนยช็อกโกแลต เนยนมเหนือเนาะ เอาเนยนมก่อน
สุดยอดได้ของกินเยอะมากเลย ได้อะไรมั่งดูสิ
พอยัง
นี่ สุดยอดเลยในท้องนี่ไม่นับนะ โอ้โห
ใครแลบลิ้น
ประมาณนี้ฮะ
ใครแลบลิ้น
<laughs> เฮ้ยฟังไง เฮ้ย ไม่นัดอีกแล้ว
มึงจะหัวเราะทำไมกูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยมึงก็หัวเราะนำไปก่อนเลย
บรรยากาศพอมืดแล้วคนก็เยอะเนอะเราก็ไปหาว่าวันธรรมดาคนไม่เยอะ นี่มากันเต็มเลย
เนี่ยวันธรรมดามันไม่เกี่ยวเรามาผิดเวลา
ใช่ต้องมาให้มืดหน่อยแล้วค่อยมา ของเยอะตรงนี้ด้านหน้า มีรถวินเทจรถเก่าเนาะ
ถ่ายพุ่งเข้าไปถ่าย
ไม่เว้ยเป็นผู้กำกับอ่ะ นี่คนเริ่มมากันเยอะแล้วทุกคน ของเล่น
เอาอีกแล้ว
เจอลูกชุบอีกแล้ว ของเก่า
มึงได้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เออพอแล้ว โอ้ยคนเยอะมากเลย <laughs> พอเราจะกลับมาแล้วเขาก็เพิ่งจะคึกคืนเนาะ เออ เสื้อผ้าเด็กเนี่ย เนอะเรามาเร็วไป รองเท้า ร้านนั่งชิล บรรยากาศดีงามมากเลยทุกคน เออ นาฬิกา ขายอะไรอ่ะ เรียบ เฮ้ยขาตั้งกล้อง
เฮ้ย
ดีงาม
นี่กล้องสมัยก่อนกล้อง
เออ นี่มีพระพิฆเนศด้วย พระพิฆเนศ นี่ ประมาณนี้ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ จะลากกันแถวนี้เลย
เดี๋ยววันไหนจะไม่ต้องไปหาน้องมันได้แล้ว
ทำไมล่ะ
จอร์จแฟร์ไง
อะไรวะอ๋อจอร์จแฟร์เหรอ ลากันแถวนี้เลยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ